สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทั้งในและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล ก็มีเหรียญที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม เหรียญที่ทางช่องส่งไปประเมินราคา แบบไหนที่ทางช่องส่งไปประเมินราคา คลิปวิดีโอนี้ ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญก็จะนำเสนอให้ FC ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญได้รับชมกัน ก็มีเหรียญอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเหรียญหลัก ประเภทที่สองก็คือเหรียญย่อยนะครับ เหรียญหลักก็คือเหรียญที่มีกระแส มีความนิยม มีราคาซื้อขายกัน เหรียญย่อยก็คือเหรียญที่แนบไปขาย ทางช่องเขาก็รับซื้อ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะให้ท่านผู้ชมดูเหรียญหลักก่อนนะครับ ดูเหรียญหลักก่อน เหรียญหลักก็จะให้ท่านผู้ชมดูเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อนนะครับ เป็นแบบไหน ก็จะให้ท่านผู้ชมได้สังเกตนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ สังเกตวิธีของการจับนะครับ วิธีของการจับนะครับ ให้จับด้านหลังนะครับ ให้จับด้านหลัง แล้วก็ใช้ไม้คีบนะครับ ให้พระบรมรูป ขออภัยนะครับ ให้เจดีย์วัดตรงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปดูด้านพระบรมรูป ด้านพระบรมรูปเป็นอย่างนี้ ในวงการเขาเรียกว่า เหรียญพระเศียรเลยตรงนะครับ ขออภัยครับ เหรียญพระเศียรเลยขวาง เหรียญนี้ ก็มีหลายช่องนะครับ รับซื้อ ราคาก็หลักร้อยขึ้นไป นะครับสภาพสวยๆก็ ตั้งแต่200จนถึง400บาทนะครับ ก็มี ลักษณะ เลยขวาง แล้วก็เกือบตรง นะครับ สามารถดูได้2รูปแบบ นะครับเหรียญที่1นะครับก็ผ่านไป เหรียญที่2นะครับเหรียญที่2เหรียญที่2ก็จับในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ ก็จับเจดีย์วัดตรงขึ้นเหมือนกันแล้วก็หมุนไปดู ด้านพระบรมรูปด้านหน้านะครับก็ เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังเจดีย์วัดตรงขึ้นแบบนี้ ด้านหน้า พระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้ นะครับในวงการเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงมีกระแสมีความนิยม มีราคาซื้อขายตั้งแต่500บาทขึ้นไป ถ้าสภาพสวยๆก็อาจจะถึง 1,000 นะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ส่วน ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาต้องการ นะครับอยากจะให้ทางช่องของเรา แบ่งปัน นะครับก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับทางช่อง เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญชนิด2บาท ปีพ.ศ. 2550 นะครับ ปีที่เขามีความนิยม ราคาไม่แพงนะครับเกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ ก็มีเหรียญย่อยนะครับเหรียญย่อยๆเหรียญย่อยๆนี่ก็ เกี่ยวกับพระเศียร นะครับเกี่ยวกับพระเศียรก็ลักษณะของความเอียง เอียงไม่มากเอียงประมาณนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด3เหรียญ ซึ่ง หายาก เหมือนกันนะครับ เราคัดหา ในเหรียญที่เราแลกมาจำนวน 2-3 หมื่นนะครับเจอ3เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นเก่า เหรียญนี้เป็นเหรียญแตกลายงา นะครับเหรียญแตกลายงาก็มี มีความนิยมเหมือนกันนะครับ บางช่องบางร้าน เขารับซื้อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ10 บาท เหรียญนี้เป็นเหรียญ มีเรือ นะครับ มีเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือนี่ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ส่วนมากก็จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2549 นะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญเนื้อเกิน เหรียญเนื้อเกินนะครับ ก็เหมือนกัน ราคาเกินหน้าเหรียญ สุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเอียง นะครับ เหรียญ10 บาทพระเศียรเอียง ก็มีราคานะครับเกินหน้าเหรียญ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับ ทางช่องของเรา ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล ก็ส่งไปประเมินราคากับช่องที่ เขารับซื้อนะครับ ทั้งเหรียญหลักและเหรียญย่อย คลิปวิดีโอนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้สังเกต สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไป ทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ